เอาทีนี้เรามาดูประโยคที่2กันบ้างนะคะอ่ะ ประโยคนี้อะไรคะ แพมเล่นฟุตบอล แพมเล่นฟุตบอล อันไหนเป็นประธานของประโยค แพมใช่ไหมคะ แพมเป็นประธานของประโยค เล่นเป็นคำกริยา จำไว้เลยว่าคำกริยา จะต้องมีการแสดงกิริยาท่าทางออกมาได้ถึงสามารถที่จะเป็นคำ กริยานะคะ ส่วนฟุตบอล ฟุตบอลเป็นอะไรคะ เป็นคำนามใช่ไหมคะ เป็นคำนาม สามารถเป็น กรรมของประโยคก็ได้หรือเป็นประธานของประโยคก็ได้นะคะ แพมเล่นฟุตบอล อันนี้คำนามนะคะ อ่ะเพราะฉะนั้น ทำไม teacher ถึงมาสอนภาษาไทย เพราะว่าเราจะได้ไปเทียบกับภาษาอังกฤษได้นะคะ วันนี้เข้าใจยัง มีใครยังไม่เข้าใจประโยคบ้าง เข้าใจแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ ประโยคภาษาอังกฤษมาดูซิมันมีความแตกต่าง มันมีความเหมือนยังไงกับภาษาไทยนะคะ อ้าว sentence เรามาดูภาษาอังกฤษบ้างนะคะ เหมือนกันเลย มีประธาน มีคำกริยา แล้วก็มีกรรมของประโยคนะคะ ถึงจะเรียกว่าเป็นประโยคที่สมบูรณ์ โอเค อย่างเช่นประโยคแรกนะคะ นักเรียนอ่านพร้อมกัน I am a student. I am a student. แปลว่าอะไรคะประโยคนี้ ฉันเป็นนักเรียน ต่อไปประโยคที่สอง She is a student. She is a student. She แปลว่าอะไร เธอ เธอเป็นนักเรียน มาดูประโยคต่อไปสิคะ He is a student. He is a student. เขาเป็นนักเรียน It is a student. อ๋อ ผิด It is a dog. มันคืออะไรคะ มันคือสุนัขนั่นเอง อ่ะ มาดูประโยคที่ 5 You are a student. คุณเป็นนักเรียน ประโยคที่ 6 We are students. พวกเราเป็นนักเรียน อ่ะ ประโยคสุดท้าย They are students. They are students. อ่ะ โอเค